สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็เย็นของวันพุธนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆแล้วนะคะ โบเพิ่งเลิกงานกลับมาแล้วก็เพิ่งกลับถึงบ้านนะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตต้นกล้าอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของเราต้นผักสลัดของเราก็มีอายุ สามสิบสาม วันแล้วนะคะ คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็ได้พาดูเฉพาะทาง mini cos นะคะ วันนี้ก็พามาดูทาง red oak บ้างนะคะ เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมได้ไปย้อนฟังดูหรือยังนะคะ ว่าทำไมโบถึงอ่าว่าเพราะอะไรนะคะ mini cos โบถึงไม่เป็นยอดไหมนะคะ ไปฟังกันดูหรือยังนะถ้ายังไม่ฟังไปดูนะคะ ว่าเพราะอะไร เพราะว่าโบบอกไว้ในคลิปนั้นแล้วนะคะ แล้วช่วงประมาณท้ายๆคลิปนะคะ โบบอกไว้แล้ว เดี๋ยวโบไม่บอกนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่ได้รู้ว่าการเป็นมามันยังไงทำไมโบถึงได้ทำอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไม่บอกในคลิปนี้นะคะ <laughs> โอเค วันนี้ก็จะพามาดูทางฝั่งของ Red Oak บ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีอายุ สามสิบสาม วันนะคะ ก็กำลังแตกพุ่มแตกใบดีนะคะ ช่วงอายุตอนนี้นี่แหละนะคะ ที่ผักกำลังจะเริ่มฟูนะคะกำลังจะเริ่มฟูดีเลยนะคะ เดี๋ยวโบเอาให้ดูนะคะ ว่ารากเป็นยังไงบ้างเนี่ยน้ำในกล่องก็ยังปกติดีนะคะ รากก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ารากอากาศเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวโบให้ดูรากอากาศนะคะ ว่ามันเป็นยังไง รากอากาศนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นมีปุยปุยขนออกมาแบบนี้เป็นปุยปุยขาวออกมานะคะคุณผู้ชมตัวนี้เรียกว่ารากอากาศนะคะ ถ้าตัวนี้ออกมาได้แสดงว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ผักเราจะโตได้ไวนะคะ คุณผู้ชม ลักษณะทรงพุ่มเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ออกมาแบบนี้เขาไม่เรียกว่ายืดนะคะ คุณผู้ชม ถ้ายืดเนี่ยใบมันจะแบบเก้งก้างออกมาเลยนะคะ แล้วก็เรื่องสีของผักสลัดนะคะ คุณผู้ชมก็จะรู้อยู่แล้วแหละนะคะ ว่า ผักสลัดของเราก็จะมีอยู่ที่ทั่วๆไปก็จะมีสองสีด้วยกันนะคะ ก็คือ green แล้วก็ red นะคะ ประเภทของ green เนี่ยส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าในในในประเภทของ red เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็มีปัญหานะคะ ว่าปลูก red แล้วทำไมมันไม่ red มันไม่แดงให้นะคะตัวนี้ความเข้มของ สีของผักสลัดก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมย้อนดูหลังๆคลิปของโบเนี่ยจะเห็นว่าโบได้ปลูกกลางแจ้งก็มีนะคะ ในโรงเรือนก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สแลนตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ใช่สแลนตัวนี้มันก็ ยิ่งแดดเข้ม ใบก็จะยิ่งแดง ยิ่งแดงยิ่งม่วงมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ เมล็ดจากซองเดียวกัน แต่ถ้าเราปลูกคนละที่นะคะหนึ่งต้นหนึ่งอยู่ในโรงเรือนนะคะ แบบนี้อีกต้นหนึ่งอยู่กลางแจ้ง ก็จะได้สีที่แตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชม ตัวนี้เขาอยู่ในโรงเรือนแล้วก็ได้รับแสงแดดบ้างนะคะ ก็ออกสีแดงนะคะ แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่แดงเข้มนะคะ ก็ออกแดงแดงเขียวๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม สีก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบแดด ชอบแดงแบบแดง ม่วงไปเลยอย่างนี้ตากแดดได้เลยนะคะ พวกเลดเนี่ย พวกสีแดงเนี่ย ก็คือทนแดดได้ดีนะคะ ทนแดดได้ดี แต่ว่า ถ้าจะให้ทนแดดได้จริงๆนะคะ ผู้ชมต้อง เอาต้นกล้านะคะ ถ้าเรา เอาลงฟองน้ำได้ประมาณ หนึ่งถึงสองวันนะคะ วันที่สามเนี่ยเอาออกกลางแจ้งได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องมีโรงเรือน แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนก็อาจจะยากหน่อยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเราอยากให้ผักเราแข็งแรงก็คือวางไว้กลางแจ้งเลย เขาโตมายังไง อ่าเขาตอนเด็กๆเขาเป็นยังไงโตขึ้นมาเขาก็จะแข็งแรงได้เองนะคะ คุณผู้ชม เหมือนคนเรานี่แหละนะคะ ก็คือพ่อแม่เลี้ยงแบบ พาตากแดดพาอะไรพาหากินตั้งแต่ตอนเล็กๆเนี่ย พอโตขึ้นมาเราก็จะรู้จักวิธีการหากินใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเรามา พ่อแม่เรามาบอกตอนที่เราโตแล้วนะคะ แล้วมา แล้วเราก็จะไม่ค่อยรู้จักวิธีการหากินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเปรียบเทียบถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าอยากให้แข็งแรงลองดูก็ได้นะคะ คุณผู้ชมสักรอบนึงนะคะ ไม่เสียหลายนะคะ ลองดูว่าจะเป็นจริงอย่างที่โบพูดไหมนะคะ ถ้าเลี้ยงเขากลางแจ้งตั้งแต่ เริ่มเพาะในถาดนะคะ โตขึ้นมาเขาก็จะแข็งแรงอยู่กับแดดได้ดีนะคะ แต่พอถ้า เราเพาะเลี้ยงเขาอยู่ในโรงเรือนแบบนี้นะคะ ช่วงจนถึง สิบสี่ วันนะคะ หรือว่า ยี่สิบแปด วันนะคะ แล้วเอาออกมาปลูกกลางแจ้งอย่างนี้เขาก็จะมีปัญหาก็คือผักสลบนะคะ บาง บางส่วนก็อาจจะรอดนะคะ ก็คือฟุบตอนกลางวันแล้วก็พอเย็นก็ฟื้นคืนชีพ แต่ว่าบางสวนก็อาจจะ ตุยไปเลยนะคะ อาจจะมีรากเน่าได้ด้วยนะคะ เพราะว่าผักของเราเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมร่างสำหรับร่างกายของเขาเพื่อที่จะมาเจอแดดนะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจให้กับผู้ชมคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ถามว่าผักควรที่จะได้รับแสงแดด กี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ ถ้าที่จริงแล้วเนี่ยแดดเต็มวันเลยยิ่งดีนะคะ เพราะว่าพืชเขาก็ใช้แสงนะคะ ในการสังเคราะห์ อ่า พวกใบพวกลำต้นอะไรของเขานะคะ แต่ว่าถ้าบางพื้นที่เนี่ยพื้นที่จำกัดนะคะ อาจจะเป็นใน บ้านพักนะคะ บ้านจัดสรรหรือว่าเป็นคอนโดเป็นแมนชั่นอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีแสงแดดส่องถึงแค่บางช่วงบางเวลานะคะ ถ้าเป็น อ่าบ้านจัดสรรอย่างนี้เรายังพอมีบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเที่ยงพอบ่ายอะไรมาอย่างนี้แดดอาจจะบังนะคะ อันนี้ก็ ปลูกได้เหมือนกันนะคะ ปลูกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น คอนโดหรืออะไรแบบนี้เนี่ยถ้าไม่มีแดดเลยนะคะ ก็อาจจะยากหน่อยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะลองปลูกแค่ อ่าเจ็ดแปดต้นสิบต้นยี่สิบต้นอะไรแบบนี้ไว้ตรงที่ระเบียง ไว้ตรงที่ระเบียง อ่าด้านหลังห้องนะคะ คุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าถ้า อ่ะคอนโดของเรามีแสงแดดเข้าช่วงสักบ่ายนะคะ ช่วงบ่าย เที่ยงหาบ่ายสองบ่ายสามนี้ก็ปลูกได้นะคะ หรือว่าแค่ช่วงเช้าสักประมาณเจ็ดโมงถึงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงอย่างนี้ก็สามารถปลูกได้เหมือนกัน แต่ว่าการเจริญเติบโตในเรื่องของต้นยืดหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็สามารถที่จะ ปลูกแล้วก็เก็บทานได้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่า จำเป็นที่จะต้อง กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงเลยนะคะ อย่างน้อยมีแดดนะคะสัก อ่ะสามสี่ชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงขึ้นไปอย่างนี้ก็สามารถจะปลูกได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าแดดเต็มวันก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสภาพต้นทรงต้นสีแล้วก็อะไรที่จะได้มันก็อาจจะแตกต่างจากการที่เราปลูกแค่นั้นแหละนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ จะปลูกแค่รับประทานเองเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะคะคุณผู้ชมปลูกได้เลยนะคะ ยิ่งอยู่ในคอนโดยิ่งปลูกง่ายนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ดินใช่ไหมคะ เรามีแค่กล่องนะคะ สักสองใบนะคะ หรือว่าอยากจะลองปลูกแค่หนึ่งใบนะคะ สักแปดต้นอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะ อัดอัดกันปลูกหน่อยก็อาจจะได้สิบต้นสิบสองต้นอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเราทำอยากจะลองนะคะ อยากจะลองอยากจะปลูกอะไรเฉยๆนะคะ ไม่ได้ว่าอยากจะทำเป็นกิจการอะไรนะคะ อันนี้ก็ปลูกได้เลยนะคะ คุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็พามาดูเดี๋ยวเอาออกมานานๆเดี๋ยวรากแห้งอีกนะคะ เอาไว้ก่อน วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้านะคะ ยุง <laughs> ต้นกล้าอายุสามต้นผักสลัดอายุสามสิบสามวันชอบพูดผิดนะคะ ก็ของคุณผู้ชมนะคะ ต้นโตขนาดไหนแล้วนะคะ ก็ส่งมาดูบ้างนะคะ ทางเพจก็ได้นะคะ เพจของโบก็คือชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะคะ ก็คือโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ อ่า ที่จริงอ่ะ ชื่อเล่นของโบน่ะชื่อโบเฉยๆนะคะ ที่โบเติมสีใส่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย โบทำอะไรมันค่อนข้างที่จะขรุขระไปหมดขรุขระไปหมดแล้วทีนี้แม่แม่แม่ของโบมีชื่อ ชื่อจริงนะคะ ที่ลงท้ายด้วยคำว่าสีอย่างนี้โบก็เอามาตั้งเล่นๆเฉยๆว่าเป็นต่อด้วยโบสี บี พี Farm นะคะ ก็จะได้เข้ากันกับชื่อที่สวนนะคะ ก็คือ บี พี Farm นะคะเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าเอาคนมี มีคนชื่อโบสีจริงๆเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตั้งเล่นๆแต่พอทีนี้อ่ะได้ตั้งมาแล้วก็รู้สึกว่าจะปังขึ้นนะคะ คุณผู้ชมรู้สึกว่าจะปังขึ้นก็เลยอ่ะ ชื่อโบสีไปเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะคะ รออีกอึดใจเดียวเราก็จะได้เก็บผักแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ